รองเท้าไว้นครปฐม
ลืมรองเท้าไว้ที่ไหนนะ
นครปฐม
แล้วตอนนี้ได้ใส่รองเท้าไหม รองเท้าไม่ใส่มานั่งกินซุกี้ โบนัสเอ้ย วางไว้ตรงไหนทิ้ง ถอดไว้ตรงไหนลืมไว้ตรงนั้น ลูกสาวคอย แถวบ้านเรานี่เอง อันนี้ซุกี้อะไรนะลูก
ไม่เคยมากิน
ฮะ
เคยมากิน
อยู่ตลาดอะไรนะหัวถนน